สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาขอแนะนำสินค้าครับ รองเท้าบูทยางพาราพีเวียผลิตโดยสหกรณ์การเกษตรรัตภูมิจำกัดนะครับ ซึ่ง เราได้ ซื้อน้ำยางสดของสมาชิกมาแปรรูปเป็นยางรมควัน แล้วก็มาทำขึ้นรูป เป็นยาง รองเท้าบูทยางพารา นะครับ คุณสมบัติพิเศษก็คือ ทน ต่อการหักหอนะครับ ทนต่อการลื่นไหลนะครับ เวลา ใส่ในที่ที่ชื้นแฉะครับเพราะฉะนั้น คุ้มค่าคุ้มราคานะครับรองเท้าบูทพีเวีย นะครับ เขียนชัดเจนนะครับว่าทำจากยางพารานะครับ ซึ่งผิดกับ บูททั่วไปที่อยู่ในท้องตลาด ซึ่งส่วนใหญ่จะผลิตโดย ทำจากเม็ดพลาสติกนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราทั้งช่วยเหลือเกษตรกร เราทั้งได้ เพิ่ม คุณค่านะครับ เพิ่มระดับราคาของยางด้วยนะครับ เพราะนั้น สินค้าตัวนี้นะครับ ตอนนี้ก็ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาที่สหกรณ์การเกษตรรัตภูมิจำกัด หรือติดต่อมาโดยตรงที่ผมนะครับ กิตติธัช ณ วาโยนะครับ ศูนย์ แปด สอง สี่ สาม หก เก้า เก้า หก เก้า นะครับผม